อันนี้อันนี้ไลฟ์ยังคะ
ไลฟ์ไปนานแล้วครับ
อ๋อไลฟ์ไปนานแล้ว
ไปถึงจิตเวชแล้ว
ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าค่ะเอาสวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะวันนี้เราก็ตลาดซาวไฮ่นะคะเราก็มีกิจกรรมพิเศษพิเศษอีกแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่านำโดย ร้าน กานดา สองถูกขอให้เอาแค่สองคน เออ เรารู้ชื่อคนเดียวด้วยซ้ำกับร้านมาเดจู วันนี้ ขายแต่ผักไม่ขายผ้า นะคะอ่าเอาวันนี้เราทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวสักหน่อยให้อ่าลูกเพจ เอฟ ซี เราในช่องของเราอะ รู้จัก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำผงขมิ้นนะคะ เพื่อเอาไป ไว้งานสงกรานต์ค่ะ
เอาไว้งานสงกรานต์
เอาไปทำอะไรคะเขามี ไม่ได้ไปทำอะไรไปทาไปทาตัวหรือว่าไปใส่น้ำหรือว่าไปทำอะไรคะ
อย่าให้เสียชื่อผัวก็เรียก
เอาไปทำอะไรคะ
เอาเอาไปใส่น้ำสงกรานต์คนแก่
เอาไปใส่ อ๋อเอาไปใส่น้ำให้ออกเหลืองๆใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ให้หอมให้มีกลิ่น
เอาไปส่งน้ำพระได้นะคะเอาไป ล้างมือล้างเท้าผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเวลาทำบุญเสร็จจะกรวดน้ำก็เอาขมิ้นเนี่ยใส่นะคะซึ่งขมิ้นเนี่ย เราก็ต้องใช้อยู่ตลอดเวลาอ่าเอาวันนี้เราอยากให้พูดถึงส่วนผสมของเรา
เออ
มีอะไรบ้างนะคะไม่ใช่แต่มีแต่ขมิ้นอย่างเดียว
มี
ลุกขึ้นลุกขึ้น อันนี้คืออะไรคะอันนี้ก่อน อันที่เป็นใบๆสดๆว่านน้ำ
อันนี้ว่านน้ำค่ะ จ้ะ
ว่านน้ำนี่แก้อะไรคะว่านน้ำ
มันมันจะทำให้แบบกลิ่นหอมมันเหมือน
อ๋อ ดมได้ไหม
ได้ได้
ดมได้ใช่ไหม
เหมือนน้ำหอมอะพี่
มันต้องขยี้ใช่ไหมถึงจะหอม
จ้ะ
เออใช่อุ้ยกินได้ไหมเนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบ
กินได้ไหม
กินไม่เขาไม่กินนะคะ
ไม่ใช่ใบเตยนะป้ามันคนละอย่างกัน
เหรอไอ้ทำไมมันหอมจัง
แล้ว มันหอมพี่
อืม
แล้วอันนี้ก็ส้มปล่อย
หอมมากเลย
พูดใกล้ๆพูดใกล้
ค่ะ
อ่า
อันนี้ส้มปล่อย
พูดอะไรกัน อันนี้ส้มปล่อย
จ้ะอันนี้ว่านสาวหลง
เออว่านสาวหลงไหนดูซิมีหนุ่มๆมันต้องการหรือเปล่าว่านสาวหลงเนี่ย
อันอันนี้หนูเรียกทางภาษาไทยไม่ถูกอ่ะ
เรียกว่า
อันนี้คือ
เมียเจ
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 เหมือน โปเกโปเก
เอ
โปเกนี่แกอะไรคะโปเกเนี่ย
จ้า อันนี้ที่เขาเขากินได้อ่ะ
อ๋อกินได้ใช่ไหม
คือถ้าสดๆเขาจะมากินกับพวกน้ำพริกแล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะ
อ๋อใช่อันที่เราเอามาตอนนั้นไหมหรือคนละอย่างกัน
เอออันเงี้ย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 อะไรนะพี่
อะไรบ้างยำแย่
อะไรป้า
เออ
ไปแย่อะไรคนเราเนาะ
ผักยำแยะ
เหรอผักเงียบแยะ
อร่อยอร่อยมันจะหอมค่ะ
รู้จักไหมป้ากวน
ก็จะมีแล้วจะมีข้าวสาร
รู้จักไหมต้นเนี้ย
ผักยำแยะ
ค่ะ
เคยได้ยินอยู่ผักยำแยะ
ผักอันแยะ
ผักยำแยะ
ว่านสาวหลง อันนี้ขมิ้นตากแห้ง
อ่าวันนี้เราเอาสดหรือเอาเอา
จะดมนี่เหมือนผักชีไหม
เอา
ตากแห้ง
เออมันก็หอมนะ
เอาแห้งค่ะ
เอาแห้งใช่ไหม
จ้ะ
เหมือนผักชีเนาะ
อืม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 
ใช่ใบมันจะแบบฝอยๆนิดๆอ่ะ
กินได้
อืม
อืม
อ๋อ
ค่ะ
โกดจุฬาป่ะ
เรียกไม่ถูกพี่หนูเรียกได้แค่แค่ภาษาพื้นบ้านเรา
อืม ครับ
มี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 ข้าวด้วยเหรอคะส่วนผสม
ค่ะมีข้าวด้วย
ข้าวนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะข้าว
เหมือนเขาจะทำให้เนื้อมันไม่รู้อ่ะหนูไม่ได้ถามเขา
ให้มันนิ่มใช่ไหมปริมาณแล้วก็
มันข้นมะ มันข้นเปล่า
เหมือนเหมือน
ให้มันข้น
เป็นตัวประสานหรือเปล่า
นี่มันเหมือนข้าวเบื่อตามตามผสมกับข้าวเบื่อขมิ้นใช่ข้าวเบื่อนะ
อ๋อเอาผสมกับขมิ้นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จ้ะ
เป็นข้าวเจ้าใช่ไหม
ค่ะเป็นข้าวสารธรรมดาเนี่ยข้าวบ้านเราเนี่ย
แช่น้ำมา
ค่ะที่แช่น้ำมันทำให้อ่อนไงคะถ้าว่าถ้าเราไม่แช่มันจะตำนาน
น่าจะทำให้มันข้นเนาะเหมือนเราใส่แกงอ่ะข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
<laughs>
ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นตำนาน
ตำนาน
ปริมาณที่
อ่า
จะตำนานเลย
มันเริ่มเลยไหมคะ
ปริมาณแล้วก็ทำง่าย อ่าเริ่มเลยค่ะ
หลวงพ่ออนุญาต
อ่ะตอนนี้เรากำลังเริ่มแล้วนะคะ
พี่หยองที่ใส่แว่นนี้
ตอนนี้กำลังเอาขมิ้นขมิ้นที่ตากแห้งนะคะ
ใส่ขมิ้นไปก่อนค่ะ
ใส่ขมิ้นลงไป ใส่อะไรนะใบส้มปล่อยลูกส้มปล่อย
ส้มปล่อยค่ะ
แล้วก็
อันนี้ว่านน้ำ
ว่านน้ำอันนี้จะทำให้กลิ่นหอมมาก
อ่ะ
ว่านสาวหลงค่ะว่านสาวหลง ต้องใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะที่มาไว้เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
ว่านสาวหลงสวยจังเลย
นี่ไงลงไปที่อื่น
ลงไปที่อื่น
ลงไปที่อื่น
อ่า
ลากมัน
คุณลูกค้าท่านใดสนใจพิธีกรรมทางพี่น้องชาวกะเหรี่ยงของเรามาดูได้นะคะ
พิธีกรรม
อันนี้เป็นพิธีกรรมใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่พิธีกรรม
เป็นพิธีอะไร
ไม่ประเพณี
เอาเป็นประเพณีโอ้ขอโทษค่ะ
ประเพณี
ขอโทษ
เตรียมไปไว้เตรียม
เป็นประเพณี การตำขมิ้นค่ะเตรียมไว้วันสงกรานต์
ไม่ ถ้าเห็นเรา ถ้าเห็นเราสองคนอาจจะเป็นพิธีกรรมก็ได้
เออใช่
นางรำสอง
ตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะคะ เริ่มตำแล้ว
ไม่ได้เอาน้ำมาให้ลุงพลลองใช้เลย
นายหญิงหั่นหั่นไว้แล้ว
ไม่ลอย
<laughs> ไม่ลอยเว้ย
ประมาณที่
ได้ไหมไม่ลอยทำไมไม่ได้
มาละ ไม่เอามา
ไม่น่าจะหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
มีเหรอ
เออพรุ่งนี้มา เขาร้องคาราโอเกะคนเดียวอยู่ที่บ้านค่ะ
เราไม่ได้เอาไอ้ที่สำเร็จมาเลย
หอมจังเลยอะ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ เริ่มตำแล้วนะคะขมิ้นเราเอาไปใช้ในงาน
อืม
สงกรานต์
ไม่หนูลืมเอาไอ้ที่มันเป็นมาแล้วมาโชว์
เอาไปส่งน้ำพระได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรได้อีก
เอาไว้พรมบ้านอ่ะเหมือนแบบเราทำเป็นน้ำมนต์แล้วก็ไปเดินพรมบ้านก็ได้ค่ะ
ทำ อ่ะทำอะไรอ่ะ เอ่อ ผมบ้านก็ได้อ่า
จ้า
แล้ว
คือ
สิริมงคล
ทำอะไรได้อีกคะ
หลายอย่างประเพณีทุกอย่างเราจะใช้ผงขมิ้น
อ๋อ
เกือบทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
เป็นสิริมงคล
ค่ะ
ให้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
หอมใช่
หอมที่
อันนี้คือเริ่มหอมแล้วอะตำอยู่ตั้งไกลยังหอมเลยอะ
กลิ่นหอม
หรือว่าดินมันอ่อนไปนะเนี่ย
โอ้ สาวว่านว่านอะไรนะว่าน
ดูก่อนเลยว่า
มาโต๊ะมาไหม
สาวหลง
ว่านสาวหลง
ข้ามเสาดีกว่า
หอมมาก
เอามุมเอามุมเออ
อันนี้ อันนี้อะไรนะพี่พี่หญิง อันนี้อะไรนะ
ว่านน้ำค่ะ
มันมีต้นไหม
มีค่ะ
ต้นใหญ่ไหมคะหรือมันเป็นพืช
ต้นคล้าย
มันเหมือนยะขา
เหรอ
เหมือน
เออ รู้สึกว่าต้นต้นนี้จะหอมมาก
หอมเนาะ
หอมค่ะ
จะหอมกว่าเพื่อนเลย
หอมเนาะ
ว่านสาวหลงก็หอมค่ะ
ใช่ใช่อ่าพอตำแล้วกลิ่นเขาจะออก
อ่ะขยับอีกหน่อยนึงตกแล้วนะขยับอีกหน่อยนึง
ขยับอีกตอนนี้กำลังตำอยู่นะค
ไม่ต้องเข้า
ตกมุมเนี่ยเพราะว่ามันมัน
ะ เอามุมเอามุมเอามุมอ่า
มันโต๊ะมันอ่อนโต๊ะมันอ่อน
อันนี้คือเป็นเป็นตากแห้งเนาะจะตำยากนิดนึง
ใครที่ตำตากแต่งวดที่แล้วนะ
ถ้าเราไม่ตากแห้งมันจะ
ใครตำ สาม
มันจะเก็บ
เหมือน
แปดอ่ะ
ได้
มันไม่
งวดที่แล้วนะ
ไม่นาน
ค่ะ
ใครตำ
ใช่ไหมคะอ๋อ
มันจะขึ้นลา
มันเป็นลา
น่าจะ อ๋อ
ไม่รู้นะเขาแก่
แล้วแล้วเราเราเราใส่ข้าวเนี่ยข้าวมีน้ำมันจะขึ้นราไหม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ตำ
เราเราตำเสร็จเราต้องไปตากแห้งก่อนนะคะแล้วค่อย
อ๋อเอาไปตากอีกรอบหนึ่ง
ไปตากก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่ภาชนะที่เราจะเก็บไปใช้
อันนี้เก็บไว้ได้นานไหมคะ
เป็นผงโลนานเลยค่ะ ถ้าไม่ขึ้นลานะ
จ้า
โอ้เราทำทำไว้ได้อย่างเงี้ยเนาะเวลาถึงหน้างานมาเราก็
อ่า
ทำทุกปีช่วงสงกรานต์นะพี่
เอามาโรยกับ เหมือนน้ำอบเหมือนอะไรอย่าง
เขาก็ทำ
ค่ะ
เงี้ยเนาะ
เขาทำ
จ้ะ
โรยน้ำ
ปีละครั้งอ่ะเขาก็ใช้กันเป็นปีอ่ะทำแล้ว
ปีละครั้งค่ะ
ตอนนี้แม่ค้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจมาดูกันได้นะคะพิธีตำขมิ้นเอาเก็บไว้ ในงานมงคลต่างๆนะคะส่งน้ำพระ ขึ้นบ้านใหม่
ต้องทำให้ละเอียดเลยไหมนะ
แล้วทำอะไรอีกบ้าง
ละเอียดเลยค่ะ
น้ำอะไรเนี่ย
ต้องตัดน้ำ
กรวดน้ำอันนี้คือใช้กรวดน้ำเป็น
โอ้เขาก็ปั่นนะคะ
อ๋อ
ไว้พระทำบุญใช่ไหมคะได้
จ้ะ
มาดูไอ้แห้งมันจะยาก
ได้ทุก
จ้ะ
ประเพณีเนาะ
เห็นลูกค่ะเห็นลูก
เขาลูกแบบมองไม่เห็น หนูจะตูเหรอ โอ้ก็เดินกันเลยเลยหยิบเรารักเหรอ
ไม่เปล่า
เออนิดนึง
ไม่ปะ
หนูอยากได้ไอ้นี่โต๊ะที่มันมั่นๆเลย
อยากได้อะไรคะ
มันมันแคบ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 
มันไม่แข็งแรง อันนั้นเนี่ยแข็งแรงเราไปนั่ง
ไม้ต้องตรง
อืมตรงนู้นมันดีมาก
ป้าลองดูสิป้าอ่า
เออ
อืม
เอามุมมุมนะคะเอามุมมุมป้าต้องตำมุมมุม เออ
เออ
ป้าตำให้มันแข็งแรงหน่อยที่ถ้าตำมาถ้าตำแข็งแรงหน่อยคุณป้าป้า อ่ะพิธีกรคนสวยมาแล้วจ้ะ
ค่ะเห็นตำแบบนี้ไม่ใช่พริกแกงนะคะ ทุกคนนะคะเป็นตำขมิ้นผงนะคะ ใช้ในงานต่างๆนะคะ ปกติต้องใช้ครกใหญ่แบบนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้สื่อสารกันผิดเอาครกมาใหญ่เกินนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ
มันมันใหญ่ไปค่ะ
ก็เลยต้องใช้ชั่วคราวในการตำ
มันใหญ่ไป
มัน
อ่า
ใหญ่ไป
ขมิ้น ด้วยครกหินแบบนี้นะคะ จริงๆก็ต้องใช้ครกใหญ่แบบนี้นะคะ ซึ่งเราชาวกะเหรี่ยงนะคะ เราจะตำกันทุกปีนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะปกติเราจะตำกันในช่วงสงกรานต์นะคะ
ก่อนจะถามประเพณีถามกดแว่นมาจากไหน
อ่าอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราต้องตำสงกรานต์นะคะ เนื่องจากสงกรานต์เนี่ยนะคะ เป็นหน้าแล้งนะคะ เรางานอย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยมี แล้วขมิ้นเราก็ถึงเวลาแกะพอดีนะคะ เราก็เลยเอามาตากก่อนนะคะ
มันไม่ผงที่เขาไอ้นี่ไง
ทุกคน
เอาไปทำแบบ
อ่าส่วนผสมเอามาตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาตำ
เหมือนถ้าเป็นคนอื่น
เพื่อแยกเอา
แล้วแล้วก็
เฮ้ย
กากออก
ถูกแป๊ะ
อะไรไหม
นะคะ เราก็จะเอาส่วนที่เป็นผงจริง ๆนะคะ เนี่ยหอมนะคะ ทุกคนดมได้กลิ่นดูได้เลยนะคะ ว่ามันหอมนะคะ อ่าตามอีกนะคะเนี่ย
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
นะคะ ก็ต้องมีมีการการฝัดนะคะ ต้องคนที่ มีความชำนาญนะคะ ในการฝัดเพื่อแยกเอาส่วนที่เป็น
เป็นประเพณีของชาวกะเหรี่ยง
ส่วนที่เป็นกากแล้วก็ส่วนที่เป็นความที่มันละเอียดออกไปนะคะจริงๆถ้ามันเป็นโครกใหญ่อะ
มาโขกใหม่
ให้มันเป็นผงแบบที่หนูเตรียมมาขายนะพี่
ความละเอียดมันก็จะเยอะกว่านี้นะคะ
แล้วอย่างนี้มันไม่รอดเหรอเวลาเราไปเนี่ย
บนโอ้โหมันร่วงหมดละมั้งเนี่ยป้า
ง่ายไหม
เอากระด้งกระด้งก็ห่างจริงๆต้องใช้กระด้งที่ถี่ๆนะคะสำหรับการฝัดเท่านั้นนะคะแต่ว่าวันนี้
หมดแล้วมั้งผงก็ร่วงหมดแล้วมั้ง
โอ้ไม่ได้กินแล้วมั้งอันนั้นเนี่ย
อ่าอุปสรรคเราก็ขลุกขลักนิดหน่อยนะคะ ด้วยว่าอ่า การเตรียมโอ้โหหมดแล
หอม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 หก้หกหกหก
วพอแล้ว
โอ้หกหก
อ่าหกหมดแล้ว
ใส่อะไรเนี่ย
ไปมาเถอะ
เอาเอาเทแต่นั่นน่ะเอาก็หกอีกเอา
มันก็ร่วงนี่หมดเลยนะพี่หญิงเออนั่นใส่นั่นใส่นั่นนะ
ไหนเนี่ยกระท้อนลุงนี่ไอ้ไม่ใช่
เออ
เออเอา
เขาให้เขย่าอย่างนี้
เดี๋ยวให้เยอะๆก่อน
อ๋อ
น้อยเกิน
เอาให้เยอะๆก่อนงั้นเอาตำอีกงั้นช่วยกันตำนะคะอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะทุกคนค่ะเข้ามาดูได้นะคะไม่ใช่การตำพริกแกงนะคะแต่ว่าเป็นการตำขมิ้นนะคะเพื่อเอ่อเราจะเอาผง ของขมิ้นค่ะ
มันเป็นที่เราไม่มี
ทวนอีกทีนึงใช้อะไรบ้าง
อ๋อใช้อะไรบ้างนะคะส่วนผสมนะคะ ตำขมิ้นค่ะ ตำขมิ้น ค่ะตำขมิ้น
น้ำมนต์
ไม่ใช่ทำอาหารค่ะไปใช้กับ
ไม่ใช่ค่ะ งานมงคล
ความเชื่อใส่เป็น
ประเพณีเรา
ประเพณี เอาไว้ ผสมน้ำพระได้ ค่ะเวลากรวดน้ำเราก็ใส่น้ำขมิ้นนี้ได้ไปขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ใช้น้ำขมิ้นนี้ใส่กับน้ำได้นะคะ
มันจะเอาทาหน้าได้ใช่ไหมดันทาหน้าได้เลย
ทาหน้าได้ค่ะ
ก็ทาก่อนนะงั้นนะ
ค่ะ
ต้องใส่ไอ้นี่เปล่า
อ่าเวลาเราอาบน้ำนาคอะไรแบบนี้นะคะ
ต้องใส่น้ำเปล่า
เราก็ใส่น้ำขมิ้นเนี่ยนะคะ การตำขมิ้นของเรานี้ก็ส่วนไม่นิยมทำอาหารนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเครื่องหอมนะคะเราเราเอาใช้กับเรื่องความเชื่อของเรามากกว่านะคะ
อันนี้หอม ขยี้ดิเราขยี้ดูดิขยี้แล้วหอม
ส่วนผสมของเรานะคะก็มี ขมิ้นตากแห้งนะคะ แล้วก็มีข้าวสาร
อะไรน้ำน้ำ
ข้าวเรียกข้าวเบื่อนะคะข้าวเราแช่น้ำ สักคืนหนึ่งก่อนนะคะ
น้ำ
ขมิ้นขมิ้นเหลืองอ่ะขมิ้นที่เขาทำแกงอ่ะ เนี่ยไม่รู้เขาเรียกขมิ้นอะไรขมิ้นชัน ขมิ้นชัน ค่ะขมิ้นแกงเนี่ยค่ะเอาไปตากแห้งถามว่า แล้วก็ ส้มปล่อย ส้มปล่อยนี่จริงๆเนี่ยค่ะ การที่คนคนกะเหรี่ยงจะตำเนี่ยนะคะมีเคล็ดลับในการเก็บส้มปล่อยด้วย เขาบอกว่าเก็บก่อนฝนตก ก่อนฟ้าร้องมันจะศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะก็เลยคนโบราณเขาก็เลยอ่าพูดว่าให้เราเก็บ ใช่อันเนี้ยมันมันมีที่มาทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าคนโบราณเนี่ยเขาเขาเก่งนะคะเขาสามารถโน้มน้าวให้เรา อ่าเชื่อนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะพูดตรงๆก็อาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่เก็บนะดังนั้นเราต้องเก็บก่อนฝนตกหรือฟ้าร้องมันจะศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเก็บหลังจากฝนตกฟ้าร้องมันจะขึ้นรา ยุ่งเลย ค่ะแล้วก็ส่วนผสมต่อไปนะคะนี่ว่านน้ำ อันนี้จริงๆใช้รากมันได้เนาะ หรือว่าเขาใส่ เขาใส่ใบมันอันนี้ใส่ใบมันใส่ใส่ใบหั่นไม่ต้องไม่ต้องหั่นฝอยนะคะ อ่าเราเราเราตำเพื่อสกัดเอาความหอมของมันเฉยๆส่วน ส่วนอันนี้เป็นหอมแย้นะคะหรือว่าผักชีไร่นะคะ อ่าก็เรียกเรียกพวกเกนะคะ
โอ้เขียนยากเลยงงเลยเขียนยากเลย
พวกเก
พอโอโพ
เออพวกเกไอ้ยังไงกันเขียนไปเถอะ
โพ เก
ไม่โตเลยมั้ง
ค่ะสำหรับอ่าหอมแย้หรือพวกเกนะคะ
เขา
เขาเหมือนกับพ่อเอเนี่ยพ่อเอเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทาเสร็จเขา เราตำกันเสร็จแล้ว
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
พอโอโพกอเอเก
ค่ะสำหรับพวกเกเนี่ยนะคะหรือว่าหอมแย้นะคะ มันเป็นทั้ง
เนื้อ
ผักที่เราสามารถกินได้นะคะแล้วนะคะ
คุกได้มาแล้ว
อ่าเราก็ปลูกไว้นะคะพอพอมันแห้งนะคะ
เข้ารถมอไซค์ดีกันนะ มันเอามาเล่นข้างมอไซค์
พอมันแห้งนะคะอ่าเวลา นะคะ
หลง
สมมติในในหมู่คนกะเหรี่ยงนะคะมีพระสงฆ์องค์หนึ่งมรณภาพนะคะ เราจะเอาดอกดอกพ่อเกหรือว่าหอมแย้เนี่ยนะคะไปทำดอกไม้จันทร์นะคะ ค่ะ
เป็นสีอะไรคะดอกเป็นสีอะไรคะป้าใจ เอาไปใส่ข้าวต้มไหม
มันก็เป็นนี่เนี่ย เหมือนผักชีนะคะ
อืม
อ่าพิธีกรก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็
ค่ะ
ว่านสาหลงใช้รากค่ะส่วนอันนี้ใช้ใส่ดังต้นได้เลยนะคะอันนี้เวลาเราไปทำดอกไม้จันทร์ของคนกะเหรี่ยงนะคะเราเราจะมัดอันนี้ส่วนนี้ไปด้วยถือว่าเป็นดอกไม้นะคะซึ่งมันเป็นกลิ่นหอมนะคะเอ่อเราก็เลยต้อง
เอามาปั่นแล้วก็ได้
เราใส่รวมกับ อ่าดอกไม้จันทร์นะคะดอกไม้จันทร์ของคนกะเหรี่ยงคือ
เหลืองกันหมดเลย
มี แก่นจันทร์หรือว่า
ที่นิ่มน่ะเนาะ
เวียนหัวเลยป้าใจบอก
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ้โหอุตส่าห์เอาน้ำมาให้
เมาแว่น
เมาแว่นสอนแล้วเมาแว่น
ค่ะดอกไม้จันทร์ของคนกะเหรี่ยงนะคะก็จะมีแก่นจันทร์ธูปเทียนนะคะแล้วก็ อ่าอันนี้นะคะซึ่งเราไม่ได้ทำยากนะคะแก่นแก่นจันทร์แก่นจันทร์นี่เราหายากนะคะส่วนมากก็จะไปก็จะเป็น อ่าใช่แก่นขนุน แล้วก็ อะไรจันผานะคะซึ่งแก่นแก่นจันทร์นี่หายากนะคะสมัยนี้ก็เลยใช้เป็นอ่าแก่นจันผานะคะจันผาแดงอะไรประมาณนี้นะคะก็มามัดรวมกันนะคะก็จะเป็นดอกไม้จันทร์นะคะซึ่งอ่าเราทำง่ายๆนะคะเราไม่ซื้อดอกไม้จันทร์เป็นดอกๆนะถ้าถ้าว่าในพิธีชุมชนพระเนี่ยนะเราไม่ซื้อ เราทำเอง ถ้าว่าแก่นไม้อย่างอื่นไม่มีแก่นขนุนใช้ได้ นะคะ อ่าใช่สำหรับต้นขนุนนี้นะคะ คนกะเหรี่ยง ไม่ไม่เลื่อยมาไม่ทำตัดมาเพื่อทำบ้านนะคะ ถือว่าขนุนขนุนเนี่ย คนกะเหรี่ยงถือว่า อ่าแก่นของขนุนไปย้อมอ่า อะไรอะสบงจีวรของพระ ดังนั้นเป็นไม้สูง อาชาวกะเหรี่ยงก็เลยไม่เอามาทำบ้านนะคะ ทำไมเราใส่ข้าวสารนะคะ คำถามนี้นะคะ อ่าถ้าเราส่วนแต่ของขมิ้นอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ว่านต่างๆนี้นะคะ ความละเอียดทำให้เป็นผงอะมันก็จะมีน้อยนะคะ ก็เลยเอาข้าวสารใส่ไปด้วยนะคะข้าวสารนี้เราแช่น้ำก่อนนะคะ หลังจากเราตำเสร็จนะคะ เราต้องตากแดด เราต้องตากแดดนะคะ ให้ให้ข้าวให้ข้าวเขาแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ภาชนะ เอาไว้ใช้ทีหลังนะคะ
ก็คือแช่น้ำแล้วก็ทำแห้งแล้วก็ตำเหรอคะ
อ่าแช่น้ำก่อนแล้วเข้ามาตำค่ะ มาตำพร้อมกันหลังจากตำเสร็จแล้วเราร่อนเป็นผงแล้วก็ตากแดดค่ะ
โอ้เอาโคกอันนี้ตีจ หมายถึงเฉพาะข้าวหรือว่ารวมกัน
รวมกันทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วก็เอามาตากพอเราตำเสร็จอะค่ะเอามาตากนะคะ ใช่ค่ะเอามาตาก ก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่กระปุกแล้วก็จะเก็บไว้ได้นานค่ะ
อันนี้เปรี้ยวพอ
อันนี้ขมิ้นค่ะป้า
โอ้ตากแห้งก่อน
อ่าตากแห้งก่อนบางคนก็ตำสดก็มีค่ะ แต่ว่าไม่นิยมนะคะ อันนี้ถ้าแห้งอันนี้มันไม่ค่อยกรอบจริงๆต้องกรอบกว่านี้ก็จะง่ายกว่า
ก็คือตำเสร็จแล้วอย่างนี้เอาไปตากแห้งก่อน
ใช่ค่ะ สมัยก่อนพ่อแม่พาทำมาทุกวันพระเลยนะคะ อย่างสมมติว่า เราจะไปทำบุญนะคะ ถ้าสมัยก่อนนะคะ อ่า เราก็จะต้องพรมน้ำมนต์นะคะ พรมน้ำขมิ้นเนี่ยนะคะ เพื่อ เพื่อเป็นการสาธุนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับสิ่งของที่เราจะไปทำมันนั้นนะคะ สมมติว่าอ่าวันนี้เราอ่ามีเงินซื้อหม้อเราจะไปทำบุญกับวัดนั้นนะคะ ของนั้นนะเราก็เอามานะคะ แล้วก็บอกบอกต่อญาติพี่น้องนะคะอ่าวันนี้นะมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะอ่ากับส่วนบุญกองบุญที่เรานำมานี้นะคะอ่าเพื่อบอกกล่าวแก่พี่น้องร่วมสาธุ ด้วยกันทุกคนนะคะในการพรมน้ำขมิ้นนะคะซึ่งสมัยก่อนนะคะพ่อเป็นคน พาทำตลอดแต่สมัยนี้นะคะ ง่ายๆ
ที่ไหนคะพบไปที่ของที่คน
ที่ของ
ของที่เราจะเอาไปที่วัด
ใช่เพื่อเป็นการร่วมอาสาธุด้วยกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
เขาก็กดน้องกดน้ำก็ใส่น้ำ
ใช่ อ่าคน ผู้นำจิตวิญญาณนะคะ ที่เป็น เจ้าวัดนะคะเขาต้องเขาต้องมีนี้ตลอดเวลา
ตัวทอไปทำตรงที่เขาระหว่างกันนะ
ที่ทาคอดีกว่าพี่โพ
ก่อนที่จะมาลงถึง
มันก็ไปจากห้วยบ้านหนูนั่นแหละนะมัน
นั่นแหละ
มันเย็นดีเนาะ
ทำทำกั้นตรงระหว่างเขาที่สองลูกนะ
ทาคอแก้ผื่นคัน
ซูมๆเลย
แล้วให้น้ำมันค่อยล้นลงไปทีละ
เหลืองอ้อยรับรอง
นั่นแหละจะเป็นที่เก็บน้ำได้
ทำเลยพี่ไปทำอย่างนั้นเราคงต้องตัดต้นไม้อีก
ตื่นเช้ามา
ไม่ตัดไม่ตัดเราเอาแค่หน่อยเดียวพี่เรา
เหลืองกันหมดเลย
เฮ้ยหน้ามันจะนิ่มนะเนี่ย
เราไม่ได้ทำเขื่อน
ฮะ
น่าจะนิ่มนะเนี่ย
เราไม่ได้ทำเขื่อนเราทำแค่ว่าเป็นฝายทบน้ำกั้นน้ำไว้อะ
ต้องรอดูผลพรุ่งนี้ก่อน
ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับ การร่วมมือนะคะจากร้านกานดาแล้วก็ร้านมาเดจูนะคะมาจากอีมาดีไซน์นะคะเกี่ยวกับการตำขมิ้นนะคะเป็นประเพณีวัฒนวัฒนธรรมประเพณีของเราชาวกะเหรี่ยงนะคะค่ะสำหรับพรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะคะเข้าไปในเพจของเรานะคะเพจตลาดซาวไฮ่นะคะเข้าไปรับชมอ่าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ในช่องทางของเพจตลาดซาวไฮ่นะคะแล้วก็เราก็ยังมีช่อง TikTok อีกนะคะขอให้ทุกคนติดตาม พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ใครอยากได้มั่ง
เอาแบบ
จะเอาไปหมด
แบ่งได้ให้
เอาไปตำเองไหมพี่เอาไปตำเองไหม